มึงกวนตีนกูอะ ตอนกูสั่งอาหาร กูบอกไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาวมึงใส่มาเยอะขนาดนี้กูไม่กินแล้วเว้ย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนให้กู กูไม่กินแล้ว
ถ้างั้นเอางี้ไหมครับคุณลูกค้าเดี๋ยวมื้อนี้ ผมเลี้ยงเองลูกค้าไม่ต้องจ่ายก็ได้ครับ
มึงไม่ต้องมาเลี้ยงกูเลย เดี๋ยวจะหาว่ากูอะ เอาเปรียบคนรายได้น้อยอย่างมึงอีก อาหารเนี้ย มึงเก็บไว้กินเองเลย
เดี๋ยวก่อนครับคุณลูกค้าเดี๋ยวก่อนครับ
เฮ้ย คุณสมัยเนี้ยนะชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ว่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกครับ คนแบบนี้ ผมเจอมาเยอะแล้วครับ น้องครับ พอดีมีคนสั่งอาหารสองจานนี้ไว้อะแล้วเขาไม่กิน ถ้าน้องสองคนไม่รังเกียจพี่อยากจะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ พวกหนูสองคนกินข้าวไข่เจียวก็พอแล้วค่ะ
น้องสองคนไม่ต้องเกรงใจหรอกนะครับ รับไว้เถอะนะครับ เพราะว่าทิ้งไปอ่ะก็เสียดายของ
ขอบคุณมากนะคะ
อิ่มหรือยังวีนา
อืม อิ่มแล้ว
งั้นเราไปกันเถอะ
พี่คะ ขอบคุณสำหรับอาหารมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
งั้นพวกหนูสองคนไปก่อนนะคะ
โอเคจ้ะ
เฮ้ยต้า น้องสองคนนั้นน่ะเป็นไงบ้างกินกันอร่อยไหม
โอ้โห ดูจานนี่สิ ไม่เหลือเลยกินซะเกลี้ยง
เฮ้ยเหนือ เออเย็นนี้เจอกัน
พลอย ทำไมเราต้องมากินข้าวข้างนอกด้วยอ่ะ ที่ทำงานก็มีข้าวไข่เจียวขายไม่ใช่หรอ
ที่ทำงานอ่ะคนมันเยอะ อีกอย่างราคาก็แพงกว่าร้านข้างนอกด้วย
เมื่อไหร่เราจะได้กินของอร่อยๆเหมือนเขาสักทีเนาะ
มันต้องมีสักวันแหละที่เป็นของเรา ถึงวันนี้เราจะยังลำบาก แต่เราค่อยๆเก็บกันนะ
อืม
ไปกันเถอะ
ว่าแต่อาหารวันนี้เท่าไหร่เหรอ เดี๋ยวกูโอนให้
ไม่เป็นไรรอบนี้กูเลี้ยงเอง
เฮ้ยไม่ได้
เอาเถอะนากูอ่ะมีความสุขทุกครั้งอ่ะที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น
งั้นเอาแบบนี้หารกันคนละครึ่งดีกว่า
พี่ครับ ผมขอเลี้ยงด้วยคนหารสามไปเลย
ไม่ต้องหรอกครับ วันนี้ผมขอเลี้ยงเอง แต่ถ้าพวกคุณสองคนเนี่ยอยากจะเลี้ยงน้องเขาวันหลังแล้วกันนะครับ
เคเคเคกูอะไม่แย่งมึงละ รอบหน้านะเว้ย
จัดไปเพื่อน